สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้เนาะจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่ต่ายเคยทำคลิปเกี่ยวกับการฟื้นฟูต้นมะเขือเปราะนะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยตอนแรกต้นมะเขือเปราะที่ต่ายได้ปลูกไว้ในกระถางตรงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างโทรมค่ะทุกคนค่อนข้างโทรมมากเลยนะคะ แล้วก็พอมีการบำรุงฟื้นฟูเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาแตกยอดมาใหม่นะคะเนี่ยอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะให้เห็นเลยนะคะ นี่เป็นยอดหลักนะคะ แล้วก็เนี่ยแตกยอดออกมาใหม่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ด้วยนะ อ่าต้องเท้าความนิดนึงนะคะ ว่าต้นมะเขือเปราะชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่มีปัญหาเดิมอยู่ก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็มาพยายามบำรุงฟื้นฟูเขานะคะ แต่สิ่งที่ต่ายได้เจอปัญหาในวันนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ สิ่งที่ได้เจอปัญหาสำหรับการปลูกต้นมะเขือเปราะในครั้งนี้ก็คือเพลี้ยแป้งค่ะทุกคน เพลี้ยแป้งเนี่ยเข้ามารบกวนต้นมะเขือเปราะที่ต่ายปลูกอยู่นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะนี่ อันนี้จะต้องขอเด็ดออกเลยนี่ เพลี้ยแป้งค่ะนี่แบบนี้ค่ะ นี่ เราจะจัดการกับเพลี้ยแป้งอย่างไรนะคะ ใครที่ปลูกมะเขือนะ แล้วเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ต้องรีบเร่งจัดการอย่างด่วนๆเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะลามไปใบอื่นๆค่ะ แล้วไม่ใช่มีแค่ใบนี้นะ อันนี้แต่ต้องเอาไปทิ้งไกลๆนะทุกคน แต่ขอวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีใบอื่นๆด้วย อ่ะใบนี้เริ่มแล้วนะคะ โดยมากเนี่ยเขาชอบจะเขาจะชอบมีปัญหาบริเวณยอดก่อนนะคะนี่ คราบขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ คือเพลี้ยแป้งค่ะ นี่ได้เจอปัญหาเลยนะคะ เราจะมา กำจัดเพลี้ยแป้งกัน แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันลุกลามไปใบอื่นๆนะคะ นี่คือต้นมะเขือเปราะที่เขาเคยโทรมมาก่อนนะ ทุกคนมันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอหลังจากการฟื้นฟูนะคะ สิ่งที่เห็นได้เลยก็คือเขาแตกยอดใหม่นะคะ ทุกคนเนี่ยแตกยอดออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่ แต่พอเขาแตกยอดออกมาใหม่แล้วเขาเจอปัญหาต่อ มันเหมือน เหมือนหนีเสือปะจระเข้ยังไงก็ไม่รู้เนาะทุกคนเนาะ คือพอแบบ พอเราฟื้นฟูเขาตอนแรกเขาโทรมมาก ใบเขาจะเป็นลักษณะหงิกหงิกงองอมีรู แล้วก็ขอบใบไหม้เป็นสีน้ำตาล แต่เขาพยายามฟื้นฟูเขา พอฟื้นฟูมาเจอปัญหาใหม่อีกค่ะ ก็คือเจอเพลี้ยแป้งนี่อีกค่ะ นี่นะคะใครที่ปลูกมะเขือแล้วเจอปัญหานี้นะคะ เรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ว่าต่ายจัดการอย่างไรนะคะ แล้วต่ายก็จะฉีดพ่นไปที่ต้นอื่นๆด้วยนะ ป้องกันนะ ซึ่งต้นเหล่านี้ยังไม่ได้เจอปัญหาเพลี้ยแป้งนะคะ ก็จะฉีดป้องกันไปด้วยเลยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะที่จะใช้ในวันนี้ค่ะทุกคนเริ่มต้นเลยนะคะก็จะเป็นยาสีฟันนะคะนี่เลยจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้เอามาใช้ได้เลยนะคะทุกคนตัวนี้นะเขามีฟลูออไรด์นะคะแล้วเขาก็มีพวกกลิ่นนะคะแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกใบมิ้นท์ใบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในยาสีฟันแล้วกลิ่นเหล่านี้แหละค่ะที่เพลี้ยแป้งหรือว่าศัตรูพืชเล็กๆอย่างไรดำไรแดงไม่ชอบนะเราเอามาใช้ได้เลยนะคะเป็นของที่ทุกบ้านมีอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนจะต้องแปรงฟันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆน่าจะหาได้แน่นอนนะคะอย่างต่อมาคือนมค่ะทุกคนนมจืดค่ะนี่เลยตัวนี้ต่ายจะใช้แทนน้ำยาล้างจานให้เป็นสารจับใบนะคะที่เลือกใช้นมในวันนี้ก็เพราะว่าเจ้านมเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติในการบำรุงต้นพืชต้นผักด้วยเวลาที่ต่ายฉีดพ่นไปเนี่ยเขาจะได้บำรุงในเวลาเดียวกันด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนมเวลาที่เราผสมกับน้ำแล้วฉีดไปเนี่ยนะคะมันช่วยทำให้ใบแข็งแรงค่ะแล้วก็พวกหนอนแมลงต่างๆก็จะไม่ค่อยชอบด้วยนะคะเอาละมีแค่สองอย่างนี้เองค่ะทุกคนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่อมาที่เราจะต้องใช้ก็คือฟอกกี้นะคะไว้สำหรับฉีดพ่นค่ะ มาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวต่ายจะเริ่มกันที่ การละลายยาสีฟันกันก่อนค่ะ ตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะใช้ยาสีฟันเนี่ย ละลาย ในอ่างเอ่อใน ใน กระบะนี้แหละ อ่ะในหม้อสแตนเลสนี่แหละนะคะ ขอตั้งไว้ข้างๆก่อน ต้องบอกก่อนว่านี่ต่ายมาเอาน้ำนี่ มันเป็นน้ำที่แบบโอ้โหฝนตกมาต่ายก็เอากระบะนี้มารองนะคะปรากฏว่าได้น้ำเต็มเลย อ่ะเราตักน้ำมาเลย วิธีการนะคะการที่เราใช้ยาสีฟันในการที่จะแก้ปัญหาพวกเพลี้ยแป้งต่างๆเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีค่ะจะราดรดไปตรงใบเลยหรือจะฉีดพ่นก็ได้วันนี้แต่จะผสมน้ำเยอะเลยนะ นี่ หนึ่ง หม้อแบบนี้เลยนะคะ อ่าตั้งกล้องก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะยาสีฟันของเรานะคะบีบมาเลย ยาสีฟันเนี่ยก็ไปเอามาจากในบ้านนะมาบีบเลย อืม กะกะเอานะคะทุกคนดูว่าให้ความยาว เขาแบบโอเคหน่อยอ่าเนี่ย ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ บี้ยาสีฟันนะคะละลายยาสีฟันให้เข้ากันกับน้ำ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะทุกคน อืม เนี่ย แต่ก็จะไปบี้บี้ยาสีฟันนะคะ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอามาใส่ขวดแล้วเขย่าเนี่ยก็จะดีมากๆเลย ถ้าบี้ในน้ำปริมาณน้อยๆก่อนก็ดีค่ะทุกคน อ่ะ แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ยุงเยอะมากนะคะช่วงนี้อ่ะ เนี่ยเดินเข้าสวนมานี่โดนยุงกัดค่ะ เพราะว่าหญ้ารกด้วยนะคะ พืชอะไรด้วยเนี่ยโดนยุงกัดไปเลยค่ะทุกคน อ้าว ยาสีฟันของเราน่าจะโอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่นมไปค่ะ เป็นสารจับใบด้วย แล้วก็บำรุงพืชผักด้วยนะคะ แต่จะใส่ไปสองช้อนค่ะ นี่ แล้วนมเนี่ยมีคนถามมาบ่อยมากๆนะคะ ว่านมหมดอายุแล้วใช้ได้ไหม คำตอบคือใช้ได้ค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย <coughs> หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาฟอกกี้นะคะ เพราะเราจะไปฉีดพ่นเนาะ มาตักเลย ได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ จะฉีดพ่นก็ได้ราดรดก็ได้นะคะ ไปค่ะ ไปฉีดพ่นกันค่ะ ก่อนจะฉีดพ่นนะ แต่จะเขย่าอีกรอบนึงนะคะ อ่า แล้วก็ฉีดไปเลย บริเวณที่เพลี้ยแป้งมันมาอย่างเงี้ยนะคะ จัดการเลยค่ะ บนใบใต้ใบดูให้หมดนะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าใช้ได้เฉพาะกับต้นมะเขือนะคะ ใครที่ปลูกพริกแล้วมีปัญหาพริกใบหงิกใบงอ ก็เอาไปใช้ได้เช่นกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ต้นที่ไม่มีปัญหานะคะ เราก็ฉีดไปด้วยค่ะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะราดรดนะคะ ก็ราดรดนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ราดรดที่โคนต้นนะ ก็คือให้ราดรดไปที่ใบเลยนะคะ ทุกคน บาแบบรดแบบ แบบให้มันฟุ้งกระจายหน่อยนะคะ ให้ไปทั่วๆใบ ให้เขาฟุ้งกระจาย อ้าว แต่เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไรดำไรแดงค่ะ นี่นะคะ ฉีดพ่นไปเลยใช้ได้เลยนะคะ ทั้งเพลี้ยแป้ง ไรดำไรแดง ฉีดไปเลยค่ะ กำจัดเขานะคะ อุดทางเดินอาหารเขาเอออุดทางเดินหายใจเขานะคะ พวกนี้จะไม่ชอบกลิ่นค่ะ กลิ่นอะไรฟุ้งๆ กลิ่นอะไรฉุนๆ เขาไม่ชอบค่ะ อีกตัวหนึ่งนะที่เขาไม่ชอบนะก็คือผงกาแฟค่ะ ลองเอามาใช้ดูกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ปลูกมะเขือเปราะแล้วเจอปัญหาเพลี้ยแป้งนะคะ ก็ลองทำตามกันดูค่ะ สำหรับตัวน้ำที่เหลือนะ เนี่ยใบนี้ด้วย แต่ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ตัวน้ำที่เหลือนะคะ เราจะเอาไป ราดรดที่ต้นพืชต้นผักเลยนะคะทุกคน เนี่ยให้เวลารดก็รดแบบนิดๆหน่อยๆให้เขาโดนใบอย่างเงี้ยค่ะ นี่แบบเนี้ยนะคะ คือเราไม่ได้เน้นรดไปที่โคนนะ เรา รดไปตามใบนะคะ อ่าอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ต่ายได้เจอปัญหาช่วงที่ปลูกนะคะก็คือต้นมะเขือยาวเออต้นถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะเขาจะมีพวกไรดำไรแดงพวกเพลี้ยมาเกาะ นะคะส่วนมากจะเป็นไรดำไรแดงค่ะ นี่ที่มาเกาะนะคะ แบบนี้ เราก็ รดเขาไปให้เขาได้รับกลิ่น พวกนี้เขาจะไม่ชอบกลิ่นค่ะกลิ่นฉุนๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ลองทำตามกันดูนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ยาสีฟันละลาย เกือบหมดนะยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะคะ